สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับวันคันที่ผมจะรีวิวนี้นะครับนี่ด้านหลังผมเลยนะครับจะเป็น Isuzu D-Max นะครับ สองจุดห้า Z Prestige นะครับปี สิบสามนะเป็นตัวเป็นตัวสี่ประตู Highlander นะครับเกียร์ออโต้ไมล์แสนสามนะครับราคารถรถเพิ่งเข้า นะครับได้มาเป็นสีขาวมุกนะครับโฉมปี สิบสาม อันนี้คือคลิปนี้จะเห็นเลยว่า รถยังไม่ปรับสภาพจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือมาเดิมๆเลยนะมันยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลย ผมจะมารีวิวก่อนเลยนะจะเห็นจะเห็นได้เลยว่า รายละเอียดกันชนเนี่ยยังมี mark ไว้อยู่เลยนะว่าให้เก็บสีนะครับ นะใครที่หาอยู่นะสำหรับโฉมปี สิบสาม นะ สองจุดห้า Z Prestige นะครับให้รีบติดต่อมาเลยนะครับผมขึ้นเบอร์มาให้แล้วนะครับติดต่อเข้ามาด่วน นะแต่บอกเลยว่าเท่าที่ดูแล้วรถไม่มีชนมานะครับอาจจะต้องเก็บงานสีได้แต่ว่าไม่ได้ชนแน่นอนนะสำหรับคันนี้ นะก็จะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนนะฮะมีไฟตัดหมอกกระจังหน้าเป็นโครเมียม นะครับ จะเห็นเลยว่ารายละเอียดเดิมๆหมดเลยนะฮะ วันเนี้ยคันเนี้ยคลิปเนี้ยจะเห็นว่ารถก่อนปรับสภาพคันนี้จะเป็นยังไงนะมีติดกิฟมาให้ด้วยนะครับโดนเบียดซ้ายเบียดขวามาเลย นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เข้าโครงสร้างนะมันแค่มันสีมันถลอกถากๆนะครับ นะ นี้รายละเอียดเดิม กระจก กระจกยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับไม่มีบานไหนติดฟิล์มมาเลยภาษีพบตั้งแต่หกสี่เดี๋ยวเราต่อให้ นะครับกันศาสตร์มีกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดยางปีติดรถปีสิบสี่ นะฮะคันนี้ที่เข้ามานะครับไอ้พวกยางอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับสภาพนะครับปรับสภาพ ภายนอกภายในนะคันนี้ก็ เท่าที่ดู สีก็รายละเอียดสีเดิมๆนะครับเดิมๆมากเลย ส่วนภายในคันนี้นะครับได้เป็นสีดำเบาะ ดำแดง นะครับได้จอ นะครับได้จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ นะ แล้วก็นี่สำเนาเล่มรถมีนะรถปีสิบสามนะครับ เป็นลำดับที่สามเป็นแบงค์เป็นธนาคารนะครับ รายละเอียดเท่าที่ทราบนะตอนนี้นะ นี่มีสำเนา นะมีสำเนาเล่มรถมาเช็คประวัติรถได้นะครับพวกรายละเอียดโครงสร้างนะครับอันนี้ก็คือเดิมๆหมด เนี่ยที่เห็นในรายละเอียดตามนี้เดี๋ยวเราต้องไปต้องไปเก็บงานสีอยู่แล้วแหละต้องไปสปานะครับ อันนี้ก็ไม่มีชนนะครับหัวน็อตไม่มีไขอยู่ในตำแหน่งเดิม นะ รายละเอียดต่างๆส่วนด้านหลังก็ บอกเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะหุ้มมานะครับหรือ แต่นี้ไม่ได้หุ้มแล้วแหละ รายละเอียดเดิมนะครับ เบาะคันนี้ดำแดงนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำสปาต้องไปปรับสภาพกันอีกทีหนึ่งนะอย่างที่บอกไป นะแล้วก็รายละเอียดตัวเพดานก็มีคราบเลอะเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ฉีกขาดอะไรนะครับ พวกตะเข็บเดี๋ยวขอขออนุญาตดึงกัน อ่าเม็ดอาร์คเดิมนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับอันนี้สภาพเดิม ยังไม่ได้เก็บสีมานะโครงสร้างเดิม อันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมนะครับ อ่ารายละเอียดเดิม รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำด้านข้างมานะครับส่วนด้านหลังเนี่ยมีติดตัว ที่กั้นเก็บสัมภาระด้านท้าย นะครับอันนี้ต้องเก็บงานสีแน่นอน นะต้องเก็บงานสี เพราะว่ามันด่าง นะครับแต่สีตัวรถเนี่ย สีเดิมอยู่ นะ นะรายละเอียดพวกสีนะสีเดิมแล้วก็ตัวแชสซีซุ้มล้อหลังนะครับ รายละเอียดเดิม นะ ล้อแม็กก็ขอบสิบเจ็ดยางปีสิบแปดเหมือนกัน นะครับ อันนี้มันมันน่าจะติดนะมันไม่มีกุญแจเลยไม่ได้เปิดให้ดูนะแต่ว่าเท่าที่ดูสภาพก็ ไม่ได้ชนนะไม่มีชนนะครับเพราะสีนี่คือสีเดิมหมดเลยรายละเอียดเดิมๆไฟท้ายเดิมนะครับตัวหนังสือ Isuzu D-Max นะครับมีกล้องมาให้ด้วยมือจับเปิดท้ายโครเมียมเนี่ยเป็นตัว แซด พี เนี่ยพวกรายละเอียดพวกนี้อันนี้คือเดิมหมดเลย ไฟท้ายด้านขวาก็ไม่มีแตกนะครับมันจะมีแค่เนี่ยสีถลอกตรงนี้ นะครับ อันนี้คือรายละเอียดเดิมๆของเขาหมดเลยนะ อ่าแล้วก็กันชนด้านท้ายนะครับเป็นโครเมียม ก็ไม่มีชนเหมือนกัน ไม่มีชน นะ ส่วนด้านขวาอ่ามีมีตำหนิมา เดี๋ยวเราต้องเก็บงานมีลักยิ้มมาเบียดนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เข้าโครงสร้างนะครับอันนี้สีเดิมอยู่นะเดี๋ยวเราต้องไปเก็บงานแน่นอน แล้วก็ไม่มีร่องรอยสาดสีมานะอันนี้ก็คือเดิมๆหมดเลย นะแผงประตูด้านใน มีริ้วรอยบ้าง นะครับ มีริ้วรอยบ้างตัวโครงสร้างประตูเสาบีนะครับรายละเอียดเดิม นะรายละเอียดเดิมๆ ตามนี้รายละเอียด ส่วนคันนี้อ่าได้กุญแจมาเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ มันมีไอ้นี่เปิดท้ายมาแต่ว่ามันเปิดไม่ออกนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปไปซ่อม นะครับ ส่วนโครงสร้างเสา บี นะครับเสา บี ฝั่งขวาหัวน็อตเดิม นะครับรายละเอียดหัวน็อตแต่พวกนี้ไม่มีไขสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ก็ติดอยู่เดิมๆเลยหมดเลยนะครับเนี่ยจะเห็นได้เลยภายในนะครับเป็นเบาะเบาะเบอร์อันนี้ก็เป็นสีดำแดงนะฮะคอนโซลนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นหนังนะเนี่ยแต่ว่าหนังเนี่ยเราต้องไปปรับสภาพหนัง มันถลอกมาแล้ว นะฮะ อย่างว่ารถปีสิบสามมาเนาะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องหน่อย ลองดูระบบพวกระบบแอร์ซิว่าเย็นไหม อ่า ดูแอร์เย็นอยู่แล้วเนี่ย เย็นและแรงด้วยไมล์แสนสามนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเมตร นะรายละเอียดต่างๆกระจกก็พับปรับไฟฟ้านะครับขออนุญาตลองเปิดกระจกดูดิ ใช้งานได้ปกติ ใช้งานได้ปกติกระจกก็ อ่า อันนี้พับไม่ได้แล้วหนึ่ง อ่ากระจกสองข้างน่าจะต้อง ต้องแก้งานพับไม่ได้ นะครับ ส่วนตัว กล้อง อ่ามีเนวี่มานะครับมีระบบนำทาง นะ โทรศัพท์ตั้งค่า ต่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเปิด เปิดหาก่อนว่ามันเล่นอะไรได้บ้างนะครับโทรศัพท์อ๋อโอเค เออหน้าจอก็ทัชสกรีนไวอยู่เหมือนกันนะอ่าวิทยุนะครับ เอามาสักคลื่นหนึ่งนะ เอา ใช้งานได้ปกตินะครับไอ้ตรงปุ่มมัลติฟังก์ชันก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ ส่วนตัวกล้อง อ่าใช้งานได้ปกติกล้องใช้ได้ เครื่องเล่น ซี ดี ใช้ได้แอร์เย็นเย็นจริงนะไม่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 ได้พูดเล่นนะมันแอร์มันเย็นจริง นะโอเค แล้วก็รายละเอียด ที่บังแดดไม่มีชำรุดนะครับไฟส่องแผนที่ไฟในห้องโดยสารใช้งานได้ปกติเลยนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วทุกคัน ต้องเป็นอย่างนี้ อ่ะนี่อ่ะหักอีก เราต้องไปแก้อีกนะฮะอ่ะดูกัน ทุกซอกทุกมุมจริง นะโอเค เดี๋ยวพาดูห้องเครื่อง นะครับสำหรับคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคันนี้เป็น D-max cab โฟร์ นะฮะ สองจุดห้า แซด พี ปีสิบสาม นะครับ นี่เครื่องยนต์ฝาทองนะครับ ดูเลยเดี๋ยวไล่จากหน้าซ้ายเลยแล้วกันไล่จากตรงหัวน็อตฝากระโปรงนะครับอันนี้คือไม่มีไขเลยนะเดิมรายละเอียดเดิมนะครับคานหน้าเดิม เพจเดิมตอกหมุดดำ นะครับเนี่ยในตำแหน่งหัวน็อตอะไรเนี่ย มันไม่ได้ถูกไขหรอกแต่ผมว่าด้วยอายุของมันอ่ะ มันถลอก นะครับอาจจะการล้างการอะไรพวกนี้แต่ว่าคานเดิมนะครับ ตัวคานเนี่ยมันไม่ได้หลุดจากตำแหน่งมันเลยนะเนี่ย นะ หัวน็อตอะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับ นะ หัวน็อตเดิม รูน็อตฝากระโปรงอะไรพวกนี้ก็คือเดิม นะแล้วก็ อย่างตัวรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ ก็เครื่องยนต์เดิมนะครับ เสียงเครื่องยนต์ปกติเลยนะครับเครื่องยนต์อีซูซุก็ทนอยู่แล้ว นะครับ อ่านะแล้วก็ พวกขอบสันฝากระโปรงก็ไม่มีหักไม่มีอะไรนั่นนะ รายละเอียดเดิมๆหมดตัวสติ๊กเกอร์ลาเบลจากโรงงานก็ยังติดอยู่ครบนะฮะ ก็โดยรวมถือว่ารถคันนี้มันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักเข้ามานะครับจมน้ำก็ไม่มี นะครับไม่ว่าจะพลิกคว่ำตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับก็ไม่มี อ๋อนะเนี่ยดูเลยนะครับ ราคายังไม่รู้นะ แต่รู้เลขไมล์ก่อนไมล์แสนสามนะครับคันนี้อย่างที่เห็นอย่างที่ทราบไปนะครับไอ้คันนี้ผมเอามาให้ดูแบบว่ารถที่มันเดิมๆดิบๆเลยนะครับผมว่าน้อย น้อยน้อยที่นะที่เขาจะให้รีวิวแบบว่ารถที่แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะได้เห็นกับสภาพเลยอย่างเนี้ยก็ปาดซ้ายปาดขวามาเลยด้านหน้า นะฮะ รายละเอียดต่างๆคือเห็นไปด้วยกัน นะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับหรือ ถ้าสนใจคันนี้แล้วอยากจะเข้ามาดูคันจริงก่อนก็ได้นะเข้ามาดูพร้อมกันอยากให้เราแก้ไขจุดไหนนะบอกได้เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยขายรถที่ปรับสภาพแล้ว นะครับหรือว่าต้องการสภาพเดิมๆอย่างเงี้ยเราก็ยินดี นะฮะแล้วก็พูดถึงตัวยอดจัดของรถปีสิบสาม ก็แบรนด์หลักยังได้ยอดอยู่แล้วเรื่องเรทดอกเบี้ยพิเศษก็ยังได้อยู่นะครับก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมขึ้นเบอร์ไปให้แล้วนะครับสามเบอร์ นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับคันนี้ ราคาต้องขออภัยเดี๋ยวจะให้กราฟิกขึ้นให้อีกทีนึง นะส่วนโปรโมชั่น นะโปรโมชั่นสำหรับเราตอนนี้นะครับ ใกล้สิ้นปีแล้วโปรโมชั่นเรายังมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า หรือช่วยผ่อนหกเดือนนะครับหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสองเดือนส่งรถสไลด์ฟรีเราก็ยังมีนะครับสนใจโปรไหนแล้วก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่านะแล้วก็ก่อนที่จะจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ